Yulgang เปิดเซิร์ฟไม่ได้ เข้าเกมไม่ได้ 15 จอไม่ได้ 16 จอไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ต้องเข้าถึง3รอบ แล้วก็ปิดไป แล้วก็รอ รอ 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 รอที่หน้า Facebook โยกังไทยแลนด์แจ้งข่าวว่าเปิดแล้ว เลยเข้าไป เข้าได้แล้วทีนี้ ก็เลยแจกชดเชยปัญหาเปิดเซิร์ฟ แจกยาเทพไร้มลทิน 1 วันกิจกรรม ต้องพิมพ์โค้ดตามนี้เลยนะครับ แล้วไปที่ชอนอูนะครับ ชอนอู ชอนอูตัวเนี้ย คลิกที่หัวมัน คลิกที่ตัว แล้วก็ไม่ใช่ตัวนี้นะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ เอาออกก่อน มันอยู่บรรทัดที่2นะครับ นี่ แล้วก็พิมพ์ตามโค้ดที่เขาแจกที่หน้าเว็บไซต์ หรือจะ Copy มาก็ได้ แล้วก็กด Shift บวก Insert นะครับ กด Shift บวก Insert จะขึ้นมาโค้ด ต้องพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมีคำว่าโค้ดนะครับ เฉพาะตัวอักษรที่เขาให้มา แล้วกดโอเค ปุ๊บ แล้วก็มาดูว่าเป็นยังไง นี่เราได้ยาเทพไร้มลทินมา1เม็ดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ สำเร็จแล้ว แจกได้1ตัว 1เม็ด โอเคนะครับ